สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้มีศาลนะครับ พุธที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ <coughs> หลังจากเมื่อวานวันแม่พักผ่อนก็ไม่ค่อยสบายนอนทั้งวันเลยนะครับ ยังมีอาการน้ำมูกไหลนะ เอฟ ซี วันนี้ก็มีศาลเช้านะครับต้องไปศาลที่ศาลแขวงพระนครเหนือนะครับ เริ่มทำงานนะครับวันแรกเลยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็วันที่ สิบห้า ก็จะมี ฟ้องคดีประมาณ สามสิบ กว่าคดีนะครับ เป็นล็อตใหญ่เลยนะครับ ก็เตรียมเบิกค่าทนายไปแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมศาล ก็รวมๆห้าหมื่นเลยนะครับ ค่าธรรมเนียม คดีเริ่มเข้ามาเยอะนะครับ นี่ก็มาถึงรามอินทรานะครับ เอฟ ซี เลยซอยมายาลาบมาก็จะไปซอยรับตอนนี้รับประเขานะครับ อยู่เลนกลางนะครับ เลนขวารถเลี้ยวนะครับ ขับรถ เลยรับประเขาก็จะเป็น สถานีรามอินทราสามนะครับ หรือตรงเซ็นทรัลรามอินทรานะครับ ก็จะข้ามสะพานข้ามวิภาวดี ข้าม อ่า พหลโยธินโทษทีนะครับ ข้ามสะพาน ตรงวัดพระศรีนะครับ ลงไปก็จะเป็นราชภัฏพระนคร ข้ามสะพานอีก ข้ามวิภาวดีอีกนะครับ ลงไปก็จะถึง ย่านศูนย์ราชการนะครับ ก็จะเลี้ยวเข้าศาลนะครับ ให้ดูวิวบรรยากาศอากาศค่อนข้างดีไม่มีฝนนะครับ เนี่ย เลนขวาเนี่ยมันจะเลี้ยวนะเห็นไหมครับ รถกลับรถนะครับ บรรยากาศโล่งเลยครับ เหมือน เอ่อ ท้องฟ้าก็เริ่ม ไม่มีเมฆแล้วนะครับ เหมือนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ เอฟ ซี เดือน ต่างจังหวัดเขาเรียกว่าเดือนสิบ เดือนสิบเอ็ดนะครับ เดือนเก้า เดือนสิบ เราจะย่างเข้าเดือนสิบ บุญ บุญศาสตร์ไทยเข้าศาสตร์ไทยนะครับ รถเลนนี้ค่อยๆเคลื่อนตัวนะครับ เอฟ ซี เนี่ยรถไฟฟ้าไปแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ สายสีชมพู ช่วงที่แอดเอารถไปซ่อมจะนั่งประจำนะครับ นั่งไปศาล ไปถึงนนทบุรีเลยนะครับ ศาลมีนบุรี นั่งครบทุกสถานีเลยนะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ ตอนแรกก็ ว่าเอ๊ะจะได้มีโอกาสนั่งไหม ก็ได้นั่งจริงๆนะครับ ช่วงที่เอารถไปซ่อมนะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์ ได้ใช้รถไฟฟ้านะครับในการเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ตรงสถานีลาดปลาเค้าตรงนี้จะมีบิ๊กซีใหญ่ๆนะครับซ้ายมือบิ๊กซีเอ็กตร้านะครับ บิ๊กซีนะครับ ก็จะมีจุดกลับรถ ถนนลาดปลาเค้านะครับชิดซ้ายถ้าใครจะไปนะ ข้างหน้าทะเบียนอุดรธานี อาจจะเป็นต่างจังหวัดนะครับมาใช้ในกรุงเทพ เช้าดูข่าวนะครับคุณลุง น่าจะแถวอุดรเนาะ อุดรธานีนะครับคุณลุงแกเมาเหล้านะครับแกเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วจะไปขอจับหน้าอกผู้หญิง อายุ อานามก็น่าจะ หกสิบเจ็ดสิบนะครับ เหมือนแก กินแค่ว่ากินเหล้าเนาะก็อยาก จริงๆมันยังไม่ลงมือทำนะแค่เข้าไปในร้าน ก็จะเป็นพยายามไหมถ้าดูหลักกฎหมายแล้วนะครับยังไม่ลงมือทำ อาจจะเป็นความผิดลงโทษนะก่อ ก่อกวนรำคาญใจอะไรประมาณนั้นนี่สิ แก่แล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่มีญาติพี่น้องดูแลนะครับปล่อยให้ออกไป ทำเรื่องไม่ดีนะครับในสถานที่ที่ว่า ข้างนอกหรือเคหสถานของผู้อื่นหรือในบริเวณสถานสถานที่สาธารณะนะครับ ข้างหน้าก็จะขึ้นสะพานข้าม ตรงลาดปลาเค้า เอฟ ซี เห็นไหมครับรถขึ้นสะพานแล้วนะครับสองเลนนะครับ เนี่ยที่มี ที่ตั้งกรวยจราจรติดไว้นี่คือให้บอกสัญญาณว่าจะขึ้นสะพาน รถค่อนข้างติดนะครับ คง ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที เอฟ ซี มีศาลประมาณเก้าโมงครึ่ง สิบโมงนะครับ ประมาณนั้นไปทันนะครับ เพราะว่าศาลนัดเก้าโมงก็จริง แต่ศาล นัดเผื่อเวลาไว้นะครับ พอดีเรียกว่าลูกความ หรือจำเลยอาจจะเดินทางมาประมาณสิบโมงอย่างเงี้ย ก็อาจจะรอนะครับ รอใช้จำเลยมานะครับ เลนนี้มันจะได้ออกง่ายนะครับ พอลงสะพานปุ๊บ เราก็ตรงไป ถ้าเป็นเลนนู้นนะครับ รถอาจจะไปชิดซ้ายนะครับ อยู่หน้าแท็กซี่ รถสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ เอฟ ซี เลยสะพานนี้ไปก็จะขึ้นอีกสะพานหนึ่งข้ามถนน พหลโยธินนะครับ แต่ก็อีกสะพานข้ามถนนวิภาวดีเท่ากับขึ้นสามสะพานนะครับ ขึ้นสามสะพานถึงจะถึงที่หมายนะครับ เอฟ ซี เนี่ยน้องหนูหนูซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ปกครองไปน่ารักนะครับ ใส่หมวกกันน็อกด้วย เด็กอนุบาล ก็เป็น อี พี แรกนะครับ เอฟ ซี ทักทายหลังจากที่ไม่ได้ทำ คลิปนานนะครับ เพราะว่าไม่มีรถนะครับ เพิ่งจะได้รถมา เมื่อต้นเดือนนะครับ เนี่ยท้องฟ้ามีเครื่องบินนะครับ เอฟ ซี บินจากสนามบินดอนเมืองนะ แอร์พอร์ต เดี๋ยวเราก็จะลงสะพานนะครับ ที่จะมีคลิปที่สองนะครับ แอดเชื่อว่าน่าจะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะถึงศาลนะครับ มีเวลาทำคลิปนะครับ รถติด ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมช่องนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ หรือกดไลค์ ให้กำลังใจด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปนะครับดีๆ ระหว่างเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ หรือถ้าแอดมี เกร็ดความรู้นะครับ ด้านกฎหมายทั่วไปก็จะลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมในช่องนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึง โหรถค่อนข้างติดนะครับสี่ นี่คือชั่วโมงเร่งด่วนนะที่เขาว่าจริงๆนะครับถ้าใครใช้รถ จะรู้ดีนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปต่อจากนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่สถาน ที่เรียกว่าสถาน สนามมวยลุมพินีเป็นต้นไปนะครับถึงศาลเลยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นสนามมวยลุมพินีที่เห็น โลโก้ช้างนะครับ เบียร์ช้าง เห็นไหมครับตรงเขียวๆนะครับนี่คือสนามมวยลุมพินีนะครับที่ย้ายมาจากสวนลุม มาอยู่นี่หลายปีแล้วนะครับสองสามปีแล้วนะครับ น่าจะสามสี่ปีนะครับถ้าจำไม่ผิดย้ายมาตั้งแต่ปีก่อนช่วงช่วงโควิด โอเคนะครับไปเจอคลิปหน้าครับ